สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้ผมอยู่กับไฟฉายนะครับ Armytek นะครับ Wizard C ทู Pro Max LR นะครับตัวนี้ เป็นตัว White Light นะครับนะ White Light ก็คือแสงขาวนะครับก็ทางค่ายส่งมาให้รีวิวนะครับนะก็ผมได้รีวิวก่อนหน้านี้นะครับเป็นตัวแสง แสงอุ่นนะครับนะแสงอุ่น ก็ ลักษณะของมันก็หลอดได้ต่างกันแน่นอนครับนะนี่ครับตัวนี้แสงอุ่นนะครับนะ ก็ตัวนี้หกราวๆ หกพันห้าร้อย เค นะครับนะตัวนี้น่าจะราวๆสักเอ่อราวๆสัก สี่พัน เค ได้ประมาณนั้นนะครับนะเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับนะ อ่าตัวนี้ครับ เนี่ยครับแสงขาวนะครับนะ อ่าตัวนี้คือตัวแสง warm นะครับนะนี่คือ อ่าลักษณะของแสงนะครับนะของสองตัวนี้นะครับนะความสว่างก็ต่างกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ย สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ลูเมนส์นะครับนะถ้าแรงสุดนะครับตัว warm นะครับในส่วนของเจ้าตัว white light เนี่ยนะครับ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูเมนส์นะครับนะ แรงขึ้นเยอะเลยนะครับนะแล้วก็ระยะแสงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเมตรนะครับนะแบตเตอรี่ใช้ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ จริงๆแล้วผมก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องจับดีๆก่อนเดี๋ยวหล่น <laughs> เจ้าตัวนี้ครับ นี่นะครับ Wizard C ทู Pro Max นะครับที่เป็น ที ไอ อาร์ Lens นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแสงขาวนะครับเดี๋ยวขอเก็บเจ้าตัว warm ก่อนนะครับนะ ถ้าพูดถึงนะครับนะสองตัวนี้เนี่ยนะครับมันต่างกันตรงที่ ในเรื่องของอตัวหนึ่งใช้โคมผิวเรียบนะครับตัวหนึ่งใช้ ที ไอ อาร์ Lens นะครับการให้แสงเนี่ยจะต่างกันนะครับเจ้าตัว ที ไอ อาร์ Lens ตัวนี้นะครับความแรงมันจะน้อยกว่านิดนึงก็คือ สี่พัน ลูเมนส์นะครับแต่ว่าแสงมันจะดูแบบนุ่มนวลมากกว่านะครับ อ่าเนี่ยครับลักษณะแสงเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นความต่างนะครับ เห็นไหมครับ เจ้าตัว ที่เป็นรุ่นใหม่นะครับมันจะมีลักษณะแบบ แสงพุ่งมากกว่านะครับแต่เจ้าตัวนี้นะครับแสงมันจะนวลๆนะครับ ตัวนี้จะมี hotspot นะครับสังเกตได้ นะจะมี hotspot นิดหนึ่งนะครับนะนั่นคือความแตกต่างนะครับ อ่า โดยรวมก็นะครับ ระบบการใช้งานนะครับไม่ได้แตกต่างกันนะครับแตกต่างกันที่ลักษณะของแสงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลองเดินดู ในป่ากันครับว่ามันเป็นยังไงมันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับเดี๋ยวดูให้ให้ให้ดูสามตัวเลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับทุกท่านตอนนี้ผมอยู่ที่โหมด main หนึ่งนะครับ main หนึ่งก็ สว่างเดินป่าได้เลยนะครับเนี่ยนะครับปกติโหมด main ก็คือเป็นโหมดที่เราน่าจะใช้เป็นหลักนะครับก็ความแรงอยู่กลางๆไปจนถึงสูงนะครับนะ main หนึ่งนะครับนะนี่เป็นกลุ่มอ๋อผมใช้ระบบ ยู ไอ แบบ Advanced นะครับนะนี่ main หนึ่งนะครับ อันนี้ main สองนะครับ main สองก็จริงๆแล้วผมสามารถเดินในป่าที่คุ้นเคยได้นะครับด้วยระบบด้วยโหมด main สองนะครับซึ่งโอ้ตัวนี้สว่างลากยาวสบายครับนะ ไปดู main สามครับ เนี่ยตัวนี้ main สามคือตัวที่จะใช้เป็นประจำนะครับนะตอนนี้ก็เริ่มสว่างแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ยังมืดอยู่ถ้าปิดไฟก็มืดเลยนะครับนะนี่คือ main สามนะครับ main สามเนี่ยนะครับน่าจะเป็นโหมดที่ผมใช้บ่อยมากที่สุดในป่านะครับตัวนี้ราวๆสักเอ่อ ถ้าผมจำไม่ผิดนะสี่ร้อยห้าสิบลูเมนส์นะครับลากได้ยาวเอ่อเจ็ดชั่วโมงเลยนะครับนะเนี่ยแล้วแล้วความสว่างเขาดีนะครับก็คือคงที่นะครับนะ สุดยอดมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูใน โหมดเทอร์โบนะครับ หนึ่ง สอง สามอันนี้เป็นเทอร์โบสองนะครับนะแรงสุดเลยครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวไปดูเทอร์โบหนึ่งก่อนครับ อันนี้เทอร์โบหนึ่งนะครับเทอร์โบหนึ่ง นะ อ่านะครับก็โอ้สว่างมากครับสว่างมากแล้วก็พุ่งนะครับแต่ว่าความกว้างของแสงเนี่ยจะไม่ได้ เยอะเท่าไอตัวที่เป็น ที ไอ อาร์ lens นะครับนะ ไปดูเทอร์โบสองครับ อ่าโอเคนะครับนี่เห็นไหมครับ สว่างมาก อยู่ได้ราวๆสักห้าสิบวินะครับก็น่าจะลดลงมาเหลือราวๆสัก แปดร้อยกว่าลูเมนส์นะครับนะ เนี่ยนะครับ สว่างป่าราบเลยนะครับ ก็มันก็เหมาะกับเอาไว้ใช้ใน พื้นที่ที่แบบสมมุติเราจะต้อง เอ่อเดินในที่ลำบากเงี้ยลงเขาอะไรพวกนี้ก็เหมาะนะครับในการที่จะเปิดดูชั่วครั้งชั่วคราวอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้มันก็อยู่ได้ประมาณห้าสิบวินะครับนะแล้วก็จะ drop ลงมานะครับ ที่ราวๆสักแปดร้อยกว่าลูเมนส์นะครับแล้วก็ลากยาวเลยนะครับประมาณสักสามชั่วโมงได้นะครับอ่า drop แล้วครับตอนนี้ นะครับนะเทอร์โบ one ก็จะ drop เหมือนกันนะครับเทอร์โบ one ก็อยู่ได้ราวๆสัก ถ้าจำไม่ผิดสิบสองนาทีมั้งนะครับแล้วก็ drop มาที่เท่ากันเลยประมาณแปดร้อยกว่าลูเมนส์นะครับแล้วก็ลากยาวนะครับนะประมาณสามชั่วโมงได้นะครับ ถือว่าเป็น runtime ที่ดีมากนะครับแล้วเขาก็ เขา drop แสงก็พอมัน drop ลงมาที่แปดร้อยลูเมนมันก็คงที่แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเทอร์โบสองนะครับนะ ที่ drop ลงมา ตัวไฟฉายนะครับสังเกตดูนะครับนะจะมี แสงกระพริบนะครับนะนอกจากมันจะบอกระดับแบตเตอรี่แล้วเนี่ยนะครับตอนนี้มันก็บอก ความร้อนนะครับนะอ่าตอนนี้ความร้อนไม่ได้สูงแล้วนะครับนะอ่ามันลดลงปกติแล้วไฟฉายก็อยู่ในระดับปกตินะครับ ถ้าผมอัดขึ้นใหม่ๆนะครับ อันนี้ Turbo one นะครับนะอ่า Turbo two นะครับนะเดี๋ยวดูเลยมันจะขึ้นสีแดงนะครับนะ เตือนเรื่องอ่าความร้อนเห็นไหมครับอ่าเตือนเรื่องความร้อนแล้วก็ลดระดับทันทีครับเพราะว่าไฟฉายยังร้อนอยู่นะครับ ตัว Armytek เนี่ยเขาจะคุมความร้อนเนี่ยแบบ real time นะครับถ้ามันยังร้อนอยู่เนี่ยก็เขาก็จะคุมต่อนะครับนะประมาณนั้นนะครับ พวกโหมดกระพริบอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับในในส่วนของ Advanced ยู ไอ นะครับ นะโอเคนะครับนี่คือลักษณะแสงของนะครับ เจ้าตัวนะครับ แอล อาร์ นะครับแสงขาวนะครับ ไปดูเจ้าตัว แอล อาร์ ที่เป็นแสงเหลืองนะครับอ่าเดี๋ยวไปชมกันครับ อ่าตัวนี้แสงเหลืองนะครับนะแสงก็จะติดอมอมเหลืองหน่อยนะครับ main สอง main สามนะครับอ่านี่ก็น่าจะเป็นโหมดที่ผมใช้ในป่าบ่อยนะครับคือความรู้สึกผมชอบแสงเหลืองมากกว่านะเพราะว่ามันให้สีสันนะครับแล้วก็ความสบายตามากกว่า นะครับนะแม้ว่าจะความสว่างน้อยกว่าก็ตามนะครับแต่ว่าเข้าป่าจริงๆนะครับมันการมองเห็นเวลามีหมอกมีอะไรพวกนี้จะดีกว่านะครับ หนึ่ง สอง สามอ่านี่เทอร์โบเขาครับนะเทอร์โบหนึ่งเขาเห็นไหมครับ แสงมันออกสี ส้มๆหน่อยนะครับนะส้มอมเหลืองหน่อยนวลสบายตานะครับนะ โอเคนะครับ runtime ก็ไม่ได้ต่างกันนะครับนะ อันนี้เทอร์โบหนึ่งนะครับนะเทอร์โบหนึ่ง นะครับแต่ลักษณะแสงก็ดีกว่านะครับมันมันเห็นสีสันของสิ่งต่างๆเนี่ยนะครับค่อนข้างจะชัดกว่าเห็นรากไม้เห็นร่องรอยต่างๆดีกว่านะครับตัดหมอกได้ดีกว่า นะครับ ก็ส่วนตัวจะชอบตัวนี้มากกว่านะครับเดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งครับที่เป็น รุ่นแรกๆนะครับนะ Wizard C ทู Pro Max นะครับนะตัวแสงขาวนะครับที่ใช้ ที ไอ อาร์ Lens นะครับไปดูกันครับ อ่าตัวนี้นะครับนะเจ้า ซี ทู Pro Max นะครับแสงขาว main หนึ่ง main สอง main สามครับนี่ ถ้าสังเกตให้ดีนะครับจะเห็นว่า ระยะในการพุ่งมันเนี่ยไม่เท่านะครับนะไม่เท่าเจ้าตัวที่ใช้โคมนะครับนะไม่ไม่เท่าตัวโคมเรียบนะครับแต่ความสบายตาและความกว้างเห็นไหมครับ มันไม่มีขอบเลยนะ นะครับคือไอ้เจ้าตัวนั้นน่ะมันยังมีเหมือนวงแหวนจางๆอยู่บ้างแต่เจ้าตัวนี้แสงเนียนนะครับส่วนตัวผมชอบแบบที่ใช้ ที ไอ อาร์ Lens นะครับนะเพราะว่ามันสบายตามากกว่านะครับ มันไม่มันไม่ปวดตา มันไม่เมื่อยล้าแล้วก็การมองเห็นมันนะครับค่อนข้างที่จะกว้างนะครับสบายตาเดี๋ยวไปดูเทอร์โบกันครับหนึ่ง สอง สามนี่ครับเห็นไหมครับ โอ้โห แสงมันสบายตามากครับนะนวลๆ อ๋อแล้วความแตกต่างอย่างหนึ่งนะครับนะ ที่ผมสังเกตเห็นขอไป Turbo One นะครับจะได้ไม่แรงเกินนะครับ ที่ผมสังเกตเห็นก็คือว่ามันต่างกับเจ้าตัว แอล อาร์ ยังไงนะครับหนึ่งละลักษณะแสงต่างกันแล้วก็ลักษณะสีครับสีของ สีของแสงเนี่ยผมรู้สึกว่า เอ่อ การที่แสงมันผ่านออกจากเลนส์ตัวเนี้ยนะครับมันทำให้แสงมันติดเหลืองๆนิดนึงนะ นะครับ ติดอมเหลืองนิดนึง ดูแล้วสบายตากว่าเจ้าตัว แอล อาร์ นะครับนะเจ้าตัวนั้นผมรู้สึกว่าแสงมันจะค่อนข้างแข็งหน่อย นะครับนะ แต่ว่าความสว่างของมันก็จะดีกว่าเพราะว่า เลนส์มันพุ่งออกไปเนาะนะครับแสงมันพุ่งออกไปมากกว่านะครับ โคมเรียบมันทำให้แสงพุ่งได้มากกว่า แต่เจ้าตัวนี้มันก็กระจายได้แบบสบายตานะครับนั่นคือความแตกต่าง นะครับ อ่าเดี๋ยวสังเกตนะครับนะ ผมกลับไปโหมด Main Tree เนาะ Main Tree ด้านหน้าตรงนั้นเราไม่ค่อยเห็นต้นไม้เลยนะครับนะเดี๋ยวดูซิว่า เจ้าตัว แอล อาร์ มันจะส่องได้ไกลขนาดไหนนะครับโอเคนะครับ อ่านี่เจ้าตัว แอล อาร์ ครับเห็นไหมครับอ่า การส่องไปที่ต้นไม้ข้างหน้าเนี่ยมันเหมือนจะได้ไกลกว่าหน่อยนึงนะครับแต่จริงๆไม่ได้ต่างมากนะครับนะก็นิดหน่อยนะครับนิดหน่อย นะ โอเคนะครับ โดยรวมก็ เอ่อ ผมมองว่าใครที่เป็นแฟนแสงขาวนี่ก็น่าจะชอบเพราะว่าเป็นคาดหัวที่ น่าจะแรงที่สุดเลยมั้งนะครับในบรรดาคาดหัว สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ที่มีนะครับผมยังไม่เคยลอง Acebeam เอส สามสิบ นะแต่ผมก็มองว่า Armytek นี่แหละน่าจะเป็นตัวที่ แรงกว่าแล้วก็ในส่วนของความทนทานนะครับน่าจะดีกว่าเพราะว่าปุ่มกดอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยเยอะมากตรงจุดที่จะน้ำเข้าอะไรพวกนี้ มันน่าจะทำได้ดีกว่านะครับนะแล้วก็ Armytek เนี่ย ลูกเล่นเขาดีก็คือเขามีแสงที่ปุ่มนะครับที่สามารถเปิดปิดได้นะครับเราก็สามารถที่จะ เปิดแสงตรงปุ่มเพื่อให้เราหาไฟฉายเจอในที่มืดอะไรประมาณนี้นะครับนะ ซึ่ง เป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆนะครับนะเขาคิดมาแบบโอ้รอบคอบนะครับว่ามันควรจะทำอะไรได้บ้างนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ทำให้ผมชอบ Armytek เลยนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับทุกท่าน ก็น่าจะพอเห็น ความแตกต่างของแต่ละรุ่นนะครับนะ ก็ แต่ละรุ่นก็มีเสน่ห์ของมันนะครับแล้วก็มีความน่าใช้ แตกต่างกันนะครับแตกต่างกันไปในแต่ละงานด้วยนะครับนะ โอเคนะครับ ก็ การรีวิวเกี่ยวกับไฟฉายตัวนะครับ Armytek Wizard C ทู Pro Max แอล อาร์ นะครับแสงขาวก็คงมีเท่านี้นะครับนะฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมหน่อยนะครับนะจะได้มีไฟฉายรุ่นใหม่ๆมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูนะครับนะ โอเคนะครับ วันนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ